โอ้ take เดียวกู over เลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวกู over เลยเปลี่ยนมืออย่างเวยเลย โอเคผมอยู่ผมนะ zxykoA วันที่นี้ผมจะมาจัด deck profile บาซาก้าเนาะหาการ <laughs> ห่างหายการจัด deck profile เป็นนานนั่นเองเนาะซึ่ง ก็จะแบบ deck profile บาซาก้านั่นเองเนาะ อ่าโอเค มาดูกันมันดีๆใส่กันบ้างนั่นเอง จริงถามว่า ชุด ดี ซี พี หนึ่งห้าออกแล้วผมจะซื้อไหม อืม ผมรอ G G T D G T D ศูนย์สี่ฝาดอก ก็คือ G T D K อแหละเออรอลงเซเว่นเนาะ เดี๋ยวผมก็น่าจะซื้อศูนย์ไปเลย ศูนย์หกมีของซับบาซาก้าเนาะ แน่นอนครับศูนย์หกมีของซับบาซาก้าแถวนั่นเองเนาะ ผมจะเอาวติเกอร์กับตัวพีจีไปที่มือนี่แหละถ้ามันจัดเซตเนาะก็ได้ อาจจะเห็นในวันหน้าจีวาด้วยเนาะ ซื้อดีไหม อยากได้แค่พีจีไม่ทิ้งมือกับโอเวอร์เนาะ อาจจะลามได้จีวาไปเล่นด้วย อันนี้เนาะ โอเค ดูกันที่รายเด็กกันเลย รายเด็กก็ใส่เป็น บาซาก้า อ่า อาริพาสตา นโมกา อคิงสา สกิลของนโมกาสบายคิงสา ค้นหาสบายคูหรือ ดาบขึ้นมือหาฮาโร่ดาบเนี่ย ขึ้นมือหนึ่งใบจากนั้นสับกองและตอนนี้ของ แล้วสกิลของอาฮาริพาสตา การนำอาวุธหนึ่งใบจากดรอปโซนขึ้นมือ สกิลของบาซาก้า เอ่อคอนติเนีย การ์ด อ่าเมื่อมีเซตอยู่โซชั้นหนึ่งคอการ์ด เกณฑ์หนึ่งหรือตามฟ้าเกณฑ์หนึ่งลงสนามและถึงนิ้วนะครับมีอาวุธสองใบเซตอยู่หรือทาริกาอีไฟสองใบโดยการกดเทคโซบัสสองเนาะบวกหรือคิติคอล เรียทาริกาทั้งหมดของอีกฝ่ายจากแถวหน้าเนาะ คือเรียทาริกาอีกฝ่ายสองใบนั่นแหละมันเรียทาแถวหน้าคน ปึ๊บ ต่อไปก็จะเป็นตัวของไลเด็กแล้วเนาะไปดูไลเด็กอะไรเมนเด็กเนาะไม่ได้จัดเด็กก็ไปเนี่ย อ่ะเริ่มใส่เป็นบาซาก้าไปสามใบเนาะ ปึ๊บอ่ะบาซาก้าสามใบ ว้ายรถรถ บาสามใบเนาะ ปึ๊บ ชิบผมน่าไม่ซื้อ ดี ซี บี ศูนย์หกแล้วเนาะเพราะมันมีของซับบาซาก้าตั้งหนึ่งใบเนี่ยทุกคน ตั้งหนึ่งใบนะคนบาซาก้าของซับแค่หนึ่งใบในชุด ดี ซี บี ศูนย์หกแล้วก็จะออกชุดต่อไปผมลืมชื่อชุดไปแล้ว เออเนี่ยไม่หาซื้อนะ มันดีจริงบาซาก้า เออชุดศูนย์หกก็จะเป็นจีวาเนาะได้ของยูยูนะ ก็เป็นมังกรธนูแล้วคน เออมังกรธนูใส่แค่สี่ใบเนาะแน่นอนผมกลับมาใส่สี่แล้วเพราะให้ครั้งนี้ครับปิวเซตอยู่หนึ่งใบครับบ้านหนึ่งเลือกมาจากดรอปหนึ่งใบมาเซตเนาะ นี่ครับเดี๋ยวมุดสองใบจะอยู่พลังขึ้นห้าพันเนาะ มันต้องส่งใบเนาะมันจะต่างกับอาริพตาเราที่นิ้วกี่ใบเซตก็ได้ก็เราขึ้นห้าพันละ ได้อะไรนี้มาตัวที่สิบแปดนะครับทุกคน ใส่สี่ และเกรดสาม เกรดสองจะใส่แค่ ใบเดียวเลย นี่คือจะหามายังไงครับเนี่ย ทาวิสสี่ใบเนาะ อ่ะสี่คนอยู่ทาวิส อ่าหนึ่งครั้งหนึ่งเทิร์นเนาะคือในการเรียนเทิร์นนี้ครับบ้านหนึ่งโซชาร์หนึ่งใบ กำลังขึ้นหนึ่งหมื่น เป็นตัวตีสองพันเนาะ ตีสองหมื่นนั่นเอง ไปที่ครับทุกคนเกรดสองเนาะ เรื่องมันจะแตกต่างจากที่ผมลงไปในเป็นคลิปช็อตนั่นเองเนาะ โอเคต่อไปก็จะเป็นตัวของ ใส่ชาเดียมาใบสองใบเลย ถ้ามีชาเดียใส่สามได้นะ แต่สองใบก็พอแล้วทุกคน เพราะก้ามันโซเบอร์มากเลยอะ สกิลชาเดียนะครับทุกคนไม่ต้องใช้เทคบนอ่ะเราอ่านเทคคมไปเนาะถ้ามีมีโก้สองใบใส่มีมีโก้สองใบใส่สาม เทคคอนติเนีย อ่าแวนเรียกการ อ่าทำการ โซบัสการ์ด หนึ่งใบ แล้วจากนั้นทิกบูนหรือซิสตาลงดรอปโซนโอเคก็ไปช่วยช่วยโม่ทิกมูนทิกตานี่เองได้สองใบครับทุกคน ก็จะเป็นคนนี้เนาะ พี จี ซี ดี ผมเบื่ออาร์ตแล้วจริงเลยอ่ะ อยากเอา ที อาร์ พี มาใส่มากเลยอ่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้เนาะมันคนละภาคเนาะ โอเคใส่ไปสี่ใบเนาะ อ่ะเอาเทคมา พี จี อ่ะอันเทคเท่าไหร่กัน อ่ะ พี จี ครับไม่ได้กันเลยเนาะตีบุญหนึ่งใบ โลโมโบกันโล ไม่โฟกัสเลยอ่ะ อ่ะโอเควันนี้เนาะซึ่งแน่นอนว่าซีของ พี จี ไม่ใช่มือก็คือถ้ามือเราเหลือ อ่าถ้า มีมืออะไรไม่รู้หนึ่งใบเอาไปกาดเราไม่ต้องจำเป็นต้องทิ้งมือนั่นเองเนาะ ใช้ไปสี่ใบ ต่อไปก็เป็นตัวของ แน่นอนว่าเอสการ์ดของเราเนาะน้องทิสตานั่นเองเฮ้ มุกนี้ก็ยังเล่นอยู่เนาะตั้งแต่คลิปบอสก้าแรกแล้วทิกมูนะมัน มุ้ยใส่มาสี่ใบ อ่าถ้าต่อบูก็เลยบูใส่สามใบแม่งก็เลยโดน เออ มีแค่พอคิวเนาะ เมื่อใส่เราลงหลังอ่า บาซาก้าเนาะ โซชาร์จหนึ่งแล้วก็เลดบูสต์ เพิ่มเพิ่มขึ้นดับจำนวน อ่า อาวุธเซตอยู่ออกมาก็เป็นสองหมื่นห้าทีสองหมื่นห้า ใครจะไม่เอาละครับทุกคนใส่สี่ไปเลย ขอตะบัวตรงนี้นะถ้าเวนไทยเราเข้าภาค เอ่อกราฟิกาดีรักอะ มันมีบาสก้าล่างใหม่ออกเนาะก็คือบาสก้าอ่า จะมีบาสก้าร่างใหม่มาเลยภาค อ่าดีวายดีรักเนาะ ใครตามแมนดีแวนแวนยุ่นก็จะรู้ว่า โอเคครับ ผมไม่ spoil หรอกมันมาอะไรเนาะ เดี๋ยวตอนก่อนจบภาคเนี่ยเดี๋ยวบาร์ก็ได้ร่างโอเดแล้วทุกคน spoil spoil นิดๆโอเคต่อไปก็จะเป็นตัว trigger เนาะ trigger ผมจะใส่เป็น โอวาเทริกา ได้เช็คเจอปุ๊บสอง อ่าปัดสองตัวพาวหมื่นนะอ่าพาวร้อยล้านนะมัน trigger จะใส่ไปคีแปด แล้วจะเป็น front ทำไมคนถามว่าพี่ทำไมใส่ front ล่ะ ไม่ใส่ดอเหรออืมผมคิดว่า front อะ เอ็กซีฟสุดเพราะแผ่นเนี้ยบาร์มันตีสามสามเลนนะทนแบบมันไม่มี ตัวสแตร์ตรงมาเนาะ บาร์เป็นตัวตีสาม สามเว็บเนาะก็ คีย์แล้วอัด front แม่ซะเลยแล้วกัน ถ้าแบบกดที่ของปืนได้ front front แต่ได้ปัดสอง วันนี้ปัดคีโอ้โหเราจะคุ้มขนาด ใส่ไป สามใบ โอเคยูทิกเกอร์สี่ใบ มานี้เนาะ โอเคต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ อาวุธเนาะ อาวุธจะใส่เป็นโล่หนึ่งใบ ดาบหนึ่งใบ ผมจะอัพเป็นปืนสี่สามไปเลยคนแล้วก็เป็น ตัวของหอก สี่ใบ แน่นอนว่า ลิสต์นี้ปรับได้ตามใจชอบในส่วนอาวุธนะคนถ้าแบบอยากจะเขียนจริงๆอะ ประมาณนี้ด้วยเราตัวนี้ไปใส่อะไรก็ได้ทุกคน ไปใส่ promo ที่มึงออกมาก็ได้หรือ promo บาร์อะที่มัน มัน skill แล้วนะ มัน skill ได้ไอ้มังกรดำๆสีดำๆอะ มือ skill ไปแล้วโอเคเดี๋ยว ต่อไปช่วง อ่า deck profile กันเลย ชิบอ่ะขอจัดหน้านี้แป๊บนึง เดี๋ยวไปช่วง deck profile กันแล้วทุกคน ผมมีผมมีนักชื่อบาสกาภาคดีวายรักไปละบาสกาอักชายานั่นเองเนาะให้รอบาสกาอักชายาอยู่ภาคดีวายรักนะ นั่นเอง ถึงไทยยังไม่ถึง เต็มเข้าโอเปเรตซีซั่นของฤดูร้อนอยู่เนาะ คือไทยยังไม่กล่าวว่าอันนี้ตอนไหนอะมาช่วงแมทเทิลเด็กเลย พอดีที่คิดตาไปก็คือเอาอาหารให้แมวนะวัน ไอหมีหิวเนาะบักหมีหิวนั่นเองเนาะคือดาราดังของเรียกว่าเป็นมาสคอตของช่องผมเลยนี่เนาะ เดือนหนึ่งพัน sub ผมจะเปลี่ยนรูปหน้าโปรไฟล์แล้วนะคน ก็ลงมาในเพจชมแล้วแหละว่า หนึ่งพัน sub ถึงลงเป็น รูปไหนนะ จะเปลี่ยนเป็นรูปไหนบ้างไงเองเนาะ คือใครอยากได้รูปไหนคุณก็ไป ลองเลือกเลือกแล้วก็พิมพ์หมายเลขมา นี่เนาะ เดี๋ยวผมจะไปดูนะคน อันนี้ก็ช่องผมก็แปดร้อย subscriber แล้วแหละ ใกล้จะเก้าร้อยละ นั่นเองเนาะ ตอนนี้ก็จะกลับมาลงคลิป Vanguard ให้มันได้เยอะๆหน่อยนะคุณ หายจาก Vanguard ไปนานมากเลย เดี๋ยวถ้าชุดของ Chaos มาเมื่อไหร่ผมรีวิวแน่นอน แล้วก็มี deck profile ด้วย ถ้าหาซื้อได้แล้วถ้าไปลงในเว็บก็ซื้อสองกล่องมารีวิวให้มันดูนะทุกคน เออฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วฝากกด subscribe ให้มันถึงหนึ่งพัน sub ด้วยเอ้ยเปิดสร้างรายได้แล้วที พูดถึงเปิดรายได้ ว่ามันจะเปิดเรื่องใหม่เนี่ยสร้างรายได้ เออ ประมาณนี้เนาะ ได้นะแล้ว เอาไปนอนไม่ไหมหมอนน้ำมัน ตอนเอาเอาหมอนมาวางตรงนี้เนาะโอเค สับกอง โอเคปะ ชุบชุบชุบ ก็จะเทคแค่เทคเดียวให้ดูเนาะ โอ้ เทคเดียวกูโอเวอร์เลยเหรอ เออเทคเดียวกูโอเวอร์เลยเปลี่ยนเมื่อนี้เวนเลย อืม เปลี่ยนสองใบเนาะเปลี่ยนอากาศ โอ้ กูจัดจะโอเวอร์กูเป็นฮิว what the fuck โอ้ยโทษสุดๆ ผมก็ขอบคุณทุกคนที่กดคลิป แมวผมนะน้องวันที่เป็นกำลังใจผมทำคลิปนี้มากเลยทุกคน คือมีช่วงหนึ่งยอดไลค์ไม่กระดิกเลยทุกคน ในช่วงที่ยอดไลค์แค่หนึ่ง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 ไม่กระดิกเลย แล้วช่วงคือยอดไลค์คือพุ่งกระโดดกระถูกกระฉวดไปแล้วโอเคไปเราเรียนใหม่ก็คือจะได้เป็นงานน้อยเนาะผมเล่นเพลเยอร์วันเนาะบัฟคาร์เลอร์พอร์ตโหดไหม โหดแหละ ปีจีก็อย่างนี้กูรอดอยู่แล้ว <laughs> นี่มันฮิวเนาะ ไลท์ หาเป็นโล่ก็ได้ เออพอดี ทำไมใส่ใส่ฟอนต์มาเนี่ย สกาไปไหนไม่ออกสักใจเลยไม่เหมือนดอร์ได้ดอได้ดอ ที่ผมห่างหายจากการจัด deck profile มาไม่นานก็ไม่ใช่อะไรแล้ว กูไอเดียตัน <laughs> ยังเหลืออีกหลาย deck เลยที่แบบไม่ได้จัดเนาะ โอเคแล้วเมย์ครับปึ๊บอ่ะ ทิกมูนตู้ อ่า ที่นี่แล้วกัน เฮ้ย เกิดขึ้นครับ battle แล้วเรามีตัวคอปลอดแล้วเนาะ ได้ใช่คือ โอ้โหชาเดียไม่มีอะไรผ่านเทิร์นเลย ตีมาแล้วเมดรับไปสี่ dam เนาะหนึ่ง dam สอง dam สามโอเคโอฮิว เอาเป็นดาบเอาเป็นหอก โอเคมา หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค แซนดอร์ <coughs> ทำไมงี้ทิ้งชาร์จเดียวทิ้งอันนี้ไปเลย ไร บาซากา กูจะเปิดอาสายา บาสายาวิ่งไม่เข้า อาสายาอาสวยมาก แล้วก็เทปมาโคตรสวยเลย แน่นอนนะใครจะเล่นอาร์คต้องเก็บเวลอดด้วยเนาะ ห้าเวลอดคือชุดไหนล่ะ ไม่บอก โอเค มา ถ้าพร้อมแล้วก็ battle เลยไหมไม่อะ แล้วก็ตั้งการคอเป็น ใบนี้ไปก่อนมังกรธนูสุดเทพของเรา ติดตั้ง Counter Blast ชัวร์การ์ด เล่นอาวุธฟรีเล่นอาวุธได้หนึ่งใบจากนั้นเราไม่ต้องกดอาวุธฟรีเนาะเรากดตรงตรงนี้เลย Counter Blast Already come on ติดตั้งเป็นปืน วันนี้เราไปหาอะไรฟรีๆให้ดูไหมเนี่ย ซีวาไปสองไปเซตจุด กูถ่ายจากมือกูมาชาร์จเร็วเว้ย what the hell โอเคเวอร์เวอร์แล้วก่อน เวอร์มากโอเวอร์โทริกา เวอร์จริงๆโอเวอร์ทิกเกอร์เดี๋ยว เอาชาร์จคอไปสกิลแล้วก็ โซวาสองนี่โซวาแล้ว ตัวว่าแล้วทิ้งไปเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวทานการีฟายหนึ่งใบ บวกหนึ่งคริติคอล ก็จะวิ เดี๋ยวก็กดเทคต่างๆเนาะ อันดับหนึ่ง โซชั่นหนึ่ง โอ้ติ๊กมูน โอเค คอเป็น ใครจะขอโอเวอร์บูทก็ได้เลยของเรา เนี่ยวีโอเวอร์บูสโตเอ้ย เหนื่อยใจที่ผ่านเลยกันนี้นี้ ดูแล้วก็ตาม <laughs> มาเจสไม่ซื้อ เงินตอนนี้ เหลือสองร้อยเป็นเลย อ่ะ สกิลของหอก ปัดเองหมื่นเนาะ ใช่ไหม หอกปัดหมื่นใช่ไหม เดี๋ยวอ่านเช็คก่อนโอเคเอาไปเศษปัดหมื่น แล้วคือของปืนเลย บัตสองปัดได้ครับ แน่นอนว่า ไป ก็จะเป็นสองหมื่นสามสองหมื่นสาม บูสสองหมื่นสาม สองหมื่นสามสองหมื่นสามสองหมื่นสี่สองห้าสองหมื่นหกสองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปดสองหมื่นเก้า สามหมื่น สามหมื่นหนึ่งตีแวนการ์ดสองได้ครับทุกคน Third to check First check ไม่มี Second คีเอินแมน โอ้ยบอส ประมาณนี้ ก็จะว่าโหดเอาเรื่อง ดินนี้ คือถ้าเราถ้าเราปิดเกมไม่ได้ก็คือจบนะทุกคน ก็เอาอาตีครับ มือสมัยแปดสิบห้าตีสิบแปดไป มานี้ถ้าชอบกดแชร์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวไปท้ายคลิปไปเลย เอาไปเลยกัน โอเคคุณก็ประมาณนี้กับ Deck Profile Bavsargra เนาะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะวัน คอมเมนต์พูดคุยกันได้นั่นเอง ก็ มันไม่มีอะไรมากหรอก Deck Profile บาร์เนาะก็คืออยากกลับมาจัด เอาจริงคือผมก็จะเกมในเคียวแล้วแหละรอชุดมันมาเนาะนี่ คือในเคียวที่ผมเตรียมไว้เนาะ จีโซนก็เยี่ยมแล้วด้วย แต่ขาดอย่างเดียว ทีดีเคียวมันยังไม่มา ขาดอย่างเดียวเลยอ่ะ ผมก็เบื่อเคียวรีเบรกอันเนี้ย อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขาดอย่างเดียว เคียวจะไม่มา แซดไหมล่ะ แซดสุดๆแต่เคียวยังไม่มาเลยอ่ะ เออผมบอกคงเข้าของเดียวไปก่อน ถ้าใครจะคิดว่าผมหาตัวนี้ไม่ได้เนาะ นี่ผมหาอยู่ในเว็บไม่ได้นะคน เออ ผมนำหาอยู่ในเว็บมันใส่เขียวด้วยตัวสไตล์เปิดที่โหดสุดๆโอเคสักทีกดไลค์กดแชร์กดใครด้วยพูดหลายรอบแล้วไปแล้วคนเยี่ยม